สวัสดีครับ ร้าน JJ Bike Shop ครับผม วันนี้ New Forza สามร้อย นะครับ เข้ามาติดกล่องเป็นรุ่น SHAD สี่สิบแปด ลิตร ขนาดความจุ สี่สิบแปด ลิตรครับ ฝาข้างบนเป็นฝาลายเคปล่า ตัวนี้ใส่หมวกได้ สอง ใบเต็มเลยนะครับ แชทชุดกุญแจตรงนี้ นี่กดเข้าไปทีหนึ่งให้มือจับเด้งออกแล้วก็บีบเปิดได้เลยนะครับ แชทไม่ต้องใช้กุญแจก็สามารถเปิดกล่องได้นะครับ ขนาดก็ใหญ่จุใจเลย ใส่หมวกได้สองใบเต็มเลยครับ ซ้ายขวา ตัวนี้ก็รัดหมวก กันหมวกกระเด้งนะครับ มีใบรับประกันจากทางร้านให้ ตัวนี้เป็นรุ่นขอบเทาเข้ม แลกซื้อเบาะพิงได้นะครับ เบาะพิงเป็นสองชิ้นบนล่างนิ่มๆเลย ตัวนี้ก็เป็นแหลก ของ จี ที อาร์ ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท กล่องทางร้านเราก็มีโปรโมชั่นลดราคาให้อยู่นะครับ นี่รอบไฟ รุ่นนี้บอกเลยว่านั่งพิงสบายมาก ไว้เป็นทางเลือกให้ลูกค้าดูกัน นั่ง สองชิ้นบนล่างเลย สนใจติดต่อที่ร้าน JJ Bike Shop ได้โดยตรงเลยครับ